สวัสดีค่ะ ซินดี้พิมพ์ชนกเทาละ C ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ บนทางเดินอาจไม่มีทางไหนมุ่งไปดวงดาว ที่ส่องสกาวบนนภา และคนที่เดินดินทุกๆคนก็รู้ว่ามันไกลเกิน ที่คนจะก้าวไป ในความเป็นจริงเส้นทางบนดินนั้นก็มีดวงดาว ที่ส่องสกาวอยู่ไม่ไกล และมีฉันคนหนึ่งที่ยังคงจะก้าวไป ฉันมั่นใจ กับทางที่เลือกเดิน เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง ก็ฉันชอบเที่ยวมาผิดหรือไงฉันรักไงเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เอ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  เอเอเอ เอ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  ขอบคุณค่ะ
C ศูนย์หกแปด เชิญค่ะ
สวัสดีครับ อุเทนภักพาครับชื่อเล่นชื่อเอครับผม ขอเสียงคนมีความรักแล้วก็ความหวังหน่อยครับได้ไหมครับด้านหลัง ขอบคุณมาก ขอมอบเพลงนี้ให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับผมนะ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ข้ามขอบฟ้าเป็นน้ำหรือคุ้นเขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง ขอบคุณมากครับขอเสียงอีกรอบหนึ่งได้ไหม สุดท้ายแล้ว โอ้ความรักโปรดมองฉันมาบางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบาอ้าวโอ้ความรักที่อ่อนหวานปล่อยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากเจอเธอ อ่ะอยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่จะทั่วไป ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้
สองนาทีค่ะ
เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อย โอ้โอ้ และพวกคนต้องทำให้ได้ ขอบคุณครับสู้ๆครับผมนะ วันนี้ผมขอบคุณ ขอขอนิดนึงนะครับขอขอบคุณ พี่ๆนะครับที่โหวตให้ผมเข้ามาใน Audtion คลิปนะครับขอบคุณนะครับคนที่ดูอยู่ขอบคุณมากครับ อยู่ไหนครับกล้อง ขอบคุณครับ
อ้าวเสียงอย่าเพิ่งหมดปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เก่งมากๆทุกคนต้องบอกว่าสามารถส่งความสุขนะคะ แล้วก็ศักยภาพของคุณเนี่ยมาถึงคณะกรรมการทุกคนเนี่ยเห็นว่ากรรมการนี่มีความสุขมากๆนะโอ้โหเก้าอี้นี่สั่นทีเดียวนะคะ เต้นกันไปด้วยตามน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยทุกๆคนสนุกแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ก็อยากจะให้คณะกรรมการนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ออมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้โล่งละ แต่ว่าเย็นนี้เขาต้องลุ้นกันต่อ ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะได้ไปต่อในบ้าน True Af9 ของเราหรือเปล่านะคะ เริ่มจากครูเป็ดเลยค่ะ หันไปหาน้องๆเลยค่ะ ให้กำลังใจส่งตรงถึงน้องๆเลยนะคะ มีอะไรอยากจะพูดกับทุกๆคนบ้าง
เอาใจไปเลย เอาใจไปให้หมดเลยค่ะ เลือกยากเนาะพี่ปุ้ม เลือกยากมากค่ะ เพราะว่า คือ ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็มีบางคนที่ที่เต็มที่มากขึ้นแทบไม่น่าเชื่อ นะคะ เป็นคอนเสิร์ตครูดูเหมือนดูคอนเสิร์ตเลยล่ะนะคะ แล้วก็ ยังกระซิบบอกกับครูปุ้มว่า เวิร์กช็อปของเราเนี่ยภายในแค่ สองชั่วโมงเรา เด็กๆก็เป็นน้ำที่ ไม่เต็มแก้วเนาะเราก็เติมเติมเติมกันเข้าไป แล้วเราก็เอามา ปรับมาใช้กับตัวของเราเองในสไตล์ของเราเอง ทุกคนทำได้ดีมากจริงๆ เลือกยากจริงๆค่ะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคน แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้เรา ขอให้เรา ยังไงก็แล้วแต่เราก็ดีใจกับเพื่อนที่ได้นะคะ แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้ว เราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวของเราเองด้วยนะคะ ต้องมีคนที่ไม่ได้เข้าบ้าน และมีคนได้เข้าบ้าน นะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน เราเอาใจมาแลกกับใจเลยล่ะนะคะ ทุกคน โชคดีจริงๆค่ะ ที่เราได้มาเจอกัน ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะสำหรับครูนะคะ ครูก็รู้สึกคล้ายๆกันกับครูเป็ดคือดีใจที่ได้เจอเด็กๆทุกคนในปีนี้แล้วก็ได้เห็น ได้เห็นทุกคนเต็มที่นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกแบบเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวิร์กช็อปช่วยคุณได้จริงๆนะคะ เพราะว่าจาก บางคนที่ยังมีปัญหาในรอบ Audtion ที่เราเจอกัน ในรอบภาคเนี่ยนะคะ บางคนก็ยังไม่กล้าแสดงออก ยังไม่กล้าจะ ทำอะไรบ้างบนเวที แต่ว่าวันนี้ทุกคนครูรู้สึกว่าเต็มที่มากๆ แล้วก็ทำด้วยใจกันจริงๆนะคะ สุดความสามารถแล้วล่ะครูว่านะคะ เพราะฉะนั้น ภูมิใจในตัวเองเถอะนะคะ อย่างน้อยปีนี้ถ้าเรา ผิดหวังต้องกลับบ้านไป ก็ขอให้ภูมิใจที่เรากล้าที่จะก้าวมาแสดงความสามารถให้ทุกคนได้ดู ใช่ทำให้พวกเราหนักใจไม่รู้จะเลือกใครดี <laughs> ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ปีนี้พลาดหวังไปก็ ลุกขึ้นสู้ใหม่ ปีหน้าเรามาเจอกันอีก โชคดีค่ะ
ดีใจเลยครับที่ได้เห็นทุกๆคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นมาในวันนี้ แล้วก็ทุกคนเนี่ยที่เคยมีความทุกข์เวลาร้องเพลงบนเวทีอ่ะวันนี้ทุกคนมอบความสุขให้พวกพี่ทุกคนเลยปวดฉี่แทบตายนะก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องนั่งดูให้แบบว่าแบบว่านึกออกไหมมีความสุขโยกไปกระเพาะปัสสาวะก็แบบว่าโอ๊ยแกว่งไปแกว่งมา แต่ก็แต่ก็รู้สึกรู้สึกเป็นสุขกับน้องไปด้วยนึกออกไหมพี่เห็นน้องเป็นสุขพี่ก็รู้สึกว่าทุกๆคนมีความสุขเราก็ต้องมีความสุขไปด้วย และที่สำคัญเห็นทุกคนพยายามตามความฝันตัวเอง แล้วก็พยายามจะทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริงแต่อย่าลืมว่าทุกคนมีหลายฝัน ฝันดีฝันร้าย ฝันไม่ดีฝันกลางๆ ถ้าเกิดไม่ได้ฝันวันนี้ <laughs> ก็ไปตามฝันอันอื่นก็ยังมีอีก ชีวิตไม่ได้จบลงแค่ที่ตรงนี้ ไม่ได้จบลงแค่เพลงที่เราร้องไปสองสามเพลงบนเวที แต่ชีวิตเรายังต้องเดินต่อไป อย่าเสียใจกับการที่จะได้ เอ้ยไม่กับการที่ไม่ได้ อย่าเสียใจกับการที่ไม่ได้ อย่าเสียใจกับการที่ไม่ได้ เพราะการไม่ได้นั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เข้าบ้าน เอ เอฟ แล้วชีวิตเราจะสูญสิ้น หรือว่าชีวิตเราจะไม่ได้ร้องเพลงอีกต่อไป ถ้ารักที่จะร้องเพลงร้องต่อไป ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเพราะเราชอบที่เราจะทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปเรียนกับใครๆในบ้าน เปิดทีวีแล้วเรียนตามเข้าไปก็ได้ เพราะว่าเรียนตามเข้าไปก็เหมือนเราเข้าไปอยู่ในบ้านเอง เรามีอะไรเราก็ดูตามที่คุณครูสอนในบ้าน แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะรักกันมากณช่วงเวลานี้ เพราะมีอยู่เท่านี้แล้วไม่ว่าใครจะได้ก็ขอให้ยินดีกับเขา และใครที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ที่จะได้ร้องเพลงต่อไป แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ครับสำหรับผมก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะ จากใบหน้าของน้องๆทุกๆคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะ วันแรกใบหน้าของทุกคนตอนก่อนขึ้นเวทีไม่ใช่แบบนี้ วันนี้ใบหน้าทุกคนยิ้มแย้มมีความสุขนะฮะไม่กลัวเวที ต่อไปนี้ถ้าเจอเวทีที่ไหนกระโดดเข้าใส่มันเลยนะฮะ เพราะว่าทุกคน กล้าขึ้นมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ เห็นถึงความกลมเกลียวในหมู่เพื่อนฝูงของทุกๆคนนะฮะตั้งแต่เมื่อวานที่เวิร์กช็อปกันไปนะฮะ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะฮะ ก็เป็น โชคชะตาแล้วล่ะแล้วก็เป็นหน้าที่ของกรรมการที่จะต้องคิดกันหนักเหลือเกินว่า จะเลือกใครเข้าไปในบ้านแต่น้องๆทุกคนนะฮะขอให้เชื่อมั่นไว้เลยว่าทุกคนทำดีมากทำให้ทุกคน น้องๆเองกรรมการทุกคนเองมีความสุขมากๆขอให้โชคช่วยทุกๆคนนะครับ
เป็นไงครับ เชื่อหรือยังครับว่าหลังจากวินาทีที่เลวร้ายแล้ว มันจะเป็นวินาทีที่ดีที่สุด วันนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลยครับตบมือให้ตัวเองด้วย พี่ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นผู้รับที่ดี แค่วันเดียวนะครับที่เราเวิร์กช็อปกันแล้วก็ไม่เต็มวันด้วย แค่ไม่กี่ชั่วโมง ยังทำได้ขนาดนี้ แล้วถ้าได้เข้าบ้านนี้จะขนาดไหนโอ้โห ขอบคุณทุกคนที่เป็นผู้รับที่ดีคุณทำให้การให้ของผมสมบูรณ์ขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญคุณรักค่ะ อ๋อโอเคนะตอนนี้คุณรัก
อ่ะโอเคเสร็จพอดี ก็ เออขอบคุณที่ทำให้รู้สึกว่า เวิร์กช็อปของเราเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะครับทุกคนทำให้เรารู้สึกว่า ไม่สูญเปล่าเลยที่ที่เรามีเวลาน้อยนิดแล้วเราก็พยายามที่จะถ่ายทอดของครูแค่หนึ่งชั่วโมงแต่ก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าทุกคนขึ้นมาแล้วก็สามารถทำนาโนคอนเสิร์ตของเรา ให้มีความสุขได้จริงๆแล้วก็หลังจากนี้ก็ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนอกจากทำใจนะที่เหลือจะเป็นความลำบากใจของกรรมการที่ต้องทะเลาะถกเถียงกันเองว่าจะเลือกใครเข้าไปในบ้านได้บ้างนะครับก็ ดีใจที่ทุกคนทำได้ดีแล้วล่ะ ประมาณหนึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่บางทีถ้าเกิดยังไม่ได้ปีนี้ผมบอกได้เลยว่ายังไม่พร้อม ต้องไปเรียนเพิ่มไป โตไปหาประสบการณ์ไปอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมาเติมในความที่มีแววอยู่แล้วโดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆที่อายุสักสิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยหลายๆคนมีแววนะแต่ว่ามันยังไม่แข็งแรงมันยังไม่ถึงมันยังไม่อะไรโอ้โหพูดอย่างนี้ปุ๊บเด็กอายุน้อยๆใจแป้วหมดเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกคนแต่เป็นส่วนใหญ่ไม่เป็นไรอย่าเสียใจ แค่หนึ่งชั่วโมงที่เราทำใจเราเวิร์กช็อปกันเนี่ย
แล้วพวกแก่แล้วล่ะคะคุณรักขา
แก่แล้วก็ก็ก็มีที่จะต้องเสียใจด้วยหลายๆคนโอ้โห ไม่รู้ให้กำลังใจหรือกดดันไม่เป็นไร
กำลังใจล้วนๆ
ถือว่าวันนี้เราได้มาทำดีแล้วเราได้มาโชว์ฝันของเราได้เป็นจริงแล้วไม่ไม่ใช่คนที่อยากจะขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีที่อักษราให้กับคณะกรรมการดูได้ออกอากาศทั่วประเทศไม่ใช่ง่ายๆหรอกที่จะมีโอกาสได้ทำขนาดนี้ปีนี้ได้แค่นี้ถ้ายังไม่ได้เดินต่อไปปีหน้ามาเอาอีกนะครับแล้วฝันคุณจะเป็นจริงสักวันถ้าคุณไม่ท้อและไม่ยอมแพ้สู้ๆทุกคนครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้ฟังคำคอมเมนต์นะคะแล้วก็ความรู้สึกจากทางคณะกรรมการไปแล้วตอนนี้ได้เวลาของน้องๆบ้างแล้วนะคะอยากจะขอตัวแทนนะคะน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะสองคนด้วยกันผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งใครที่มีความในใจอะไรอยากจะพูดกับคณะกรรมการนะคะหรือว่าอยากจะขอคะแนนอ่ะก็เชิญเป็นตัวแทนให้เพื่อนๆนะ เชิญเลยค่ะอาร์ตี้ค่ะเชิญค่ะ เพื่อนๆ request เป็นที่รัก อ่ะแล้วผู้หญิงใครเอ่ย หรือว่าสองคนในร่างเดียว ผู้หญิงใครเอ่ยอ่ะขอ
เขา
พี่มุกเชิญพี่มุกค่ะ เชิญค่ะ ทางนี้ก็ได้จ้ะน้องมุกทางนี้ก็ได้ค่ะใกล้กว่า
อา อาร์ตี้เป็นไฮบริดครับได้ทุกอย่าง
อ่ะ อาร์ตี้มาหาพี่เลยค่ะ <laughs> อ่ะมา มีอะไรที่อยากจะพูดกับคณะกรรมการมั้งคะ
ก็ขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์มานั่งฟังพวกเราร้องจนจบ แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆตลอดการเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กัน ถึงแม้วันนี้ใครจะได้หรือไม่ได้อะทุกคนเก่งที่สุดแล้วได้มายืนตรงเนี้ยแล้วก็ใครจะได้ก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไปพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ทำให้ดีขึ้นในคราวต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก
ค่ะอ่ะ เชิญมุกค่ะ
ก็สำหรับมุกนะคะ มุกคิดว่าไม่สำคัญหรอกค่ะที่ใครจะได้ไม่ได้นะคะ ถึงแม้ทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าบ้านทั้งหมดนะคะ แต่ สัญญากับมุกได้ไหมคะว่าจะไม่ทิ้งความฝัน สัญญากับมุกได้ไหมคะว่าจะไม่ทิ้งความฝัน เพราะว่ามันไม่มีใครชนะตลอดแล้วค่ะ มุกก็แพ้มาเยอะแล้วอะค่ะ แต่สิ่งที่ยึดอยู่ในใจก็คือ แม้มุกจะอายุหกสิบก็ตาม หรือว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้ายังไม่ดังมุกก็จะไม่ทิ้งความฝัน เพราะว่าเรารักในสิ่งนี้จริง ๆ เราไม่ใช่ที่จะมาที่จะดัง เราอยากทำเพื่อความฝันของเราแค่นั้นเอง
เก่งมากทั้งคู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เป็นความในใจจากน้องนะคะ ทั้งสองคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนนะคะของเพื่อนๆ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนคงรู้สึกแบบเดียวกันจริงไหมคะ คือถึงแม้วันนี้เนี่ยใครจะได้ไปหรือว่าไม่ได้ไปต่อ แต่ว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดแล้วเนาะทุกคนคือ True Af9 นะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะณตอนนี้เนี่ยการ Audtion สดของเรานะคะในรอบสุดท้ายก็ผ่านพ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คืนนี้เวลาโดยประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ ถ่ายทอดสด สาม ช่องทางด้วยกันเลยค่ะที่ True Vision หกสิบ ช่อง หกสิบเอ็ด และทางระบบ เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ อยากให้คุณผู้ชมนะคะทุกๆท่านที่ติดตามชมการ Audtion ต้องบอกว่าเกาะติดสถานการณ์กันมา บางคนเนี่ยถึงกับหลงรักน้องๆแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ทั่วประเทศที่เราเดินทางกันมา ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงตอนนี้นะคะ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลในคืนนี้ด้วยว่าใครกันแน่ที่จะได้เข้าบ้าน True Af9 ในปีนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้ทุกๆคนดังๆค่ะ พักสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแน่ตอนสองทุ่มครึ่งค่ะ เก่งมากทุกคนค่ะ